มงคลชีวิตข้อที่ 2 ปณฺฑิตานญฺจ เสวนา การคบบัณฑิต กรุณากดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ บัณฑิตมีลักษณะตรงข้ามจากคนพาลทั้งหลาย คือท่านเป็นอยู่และดำเนินในประโยชน์กิจด้วยปัญญา ไม่มีที่จะคิดร้ายให้แก่ใครๆ บัณฑิตเป็นผู้ที่มีอัธยาศัยโอบอ้อมอารี เหลียวแลถึงประโยชน์ของผู้อื่นไม่ดูดาย และย่อมแสวงหาประโยชน์ 2 ประการ ได้แก่ประโยชน์ในโลกนี้และประโยชน์ในโลกหน้า บัณฑิตมี 2 ประเภท คือบัณฑิตภายนอก คือคนอื่นที่เป็นบัณฑิต และบัณฑิตภายใน คือตัวเราเองที่มีกาย วาจา และจิตใจที่ดีงาม ลักษณะของการคบบัณฑิตมี 7 ประการ คือ 1. การไปมาหาสู่ 2. การเข้าตีสนิทชิดชอบ 3. มีความจงรัก คือรักใคร่กันจริง ข้อ 4. ความภักดี คือความนับถือเลื่อมใสซื่อตรงต่อกัน ข้อ 5. ความเป็นเพื่อนร่วมคิดร่วมเห็นด้วยกัน ข้อ 6 เป็นเพื่อนร่วมกินร่วมอยู่ด้วยกัน และข้อ 7 การดำเนินตามอย่างกันและกัน ผู้เข้าสมาคมกับบัณฑิตด้วยการลักษณะแห่งการคบบัณฑิตดังกล่าว ชื่อว่าการคบบัณฑิต คบคนเช่นใดก็เป็นเช่นนั้น ผู้คบบัณฑิตก็พลอยเป็นบัณฑิตไปด้วย แม้ถึงหากจะไม่ดีขึ้นก็ยังได้ชื่อว่าอยู่ในหมู่บัณฑิต ย่อมเป็นสิริแก่ตน ดุจใบไม้ห่อของหอมก็พลอยจะหอมไปด้วย ผู้คบมิตรชั่วแม้จะไม่ชั่วไปตาม ก็ยังจะเสียชื่อเสียงว่าสมาคมกับคนชั่ว ดุจคนเดินทางร่วมกับโจร แม้ไม่ใช่โจรก็ยังจะพลอยถูกอันตรายไปด้วย ผู้ชื่อว่าเป็นบัณฑิตนั้น แม้เมื่อเราคบเพียงครั้งเดียว การคบนั้นก็จะทำให้เรามีความสุขอยู่เป็นนิจ คุ้มครองเราให้ปลอดภัย และสนับสนุนให้เรามีชื่อเสียงเกียรติคุณ ผู้ใดคบหาบัณฑิตแล้ว ย่อมจะชักพาให้ทำดี คือทาน ศีล ภาวนาเป็นต้น ชวนให้ประพฤติอยู่ในสุจริตทั้งสาม ได้แก่ กายสุจริต วจีสุจริต และมโนสุจริต กายสุจริต คือไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ และไม่ร่วมประเวณีในสตรีที่เขาหวงเขาไม่ยินยอม วจีสุจริต คือไม่พูดปดผู้อื่น ไม่พูดส่อเสียดยุยงผู้อื่น ไม่พูดคำหยาบ และไม่พูดคำที่ไม่มีประโยชน์ มโนสุจริต คือไม่โลภ คิดอยากได้ของคนอื่นที่เขาไม่ให้ ไม่อาฆาตพยาบาทผูกเวร และไม่เห็นผิดจากพระพุทธศาสนา การคบบัณฑิตเป็นเหตุให้ผู้คบนั้นเจริญด้วยสรรพสมบัติ เลื่อนฐานะของตนให้สูงขึ้นกว่าเดิม มีกายวาจาใจที่ดีงาม มีชีวิตก้าวดำเนินไปอย่างสะดวกราบรื่นปลอดภัย ปราศจากอุบาทและอุปสรรค ไม่โศกเศร้าในท่ามกลางหมู่คนผู้โศกเศร้า สง่างามท่ามกลางหมู่ญาติ เป็นผู้มีความสุขอยู่ตลอดกาล และหลุดพ้นจากทุกข์ในวัฏฏะทั้งสิ้นเป็นที่สุด ฉะนั้นด้วยเหตุดังกล่าว พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าการคบบัณฑิตเป็นเหตุแห่งมงคลความเจริญ